โอ้ สมคำล่ำลือ อู้ <laughs> อู้ พึดคักกระโจ้เฮ้ย SK ศูนย์สี่ ครับหรือว่า SK ร้อย วางบุ้งกียักษ์ อู้ พึดครั้ง <laughs> ตามคำเรียกร้อง เอฟ ซี นะครับบอกว่าอยากดูเจ้าบุ้งกีใหญ่ใหญ่แค่ไหน โอ้ใหญ่มาก มัน มันสองร้อยเลยเนาะบุ้งกีสองร้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมีแรงโหลดหรืออะไรยังไงครับเดี๋ยวมาฟังกันใหญ่มาก จะกี่ตักครับเดี๋ยว <laughs> โอ้ ถ้าอุ้มเต็มๆก็ น่าจะไม่เกินห้านะ อู้ อู้แสบแท้เอาเดี๋ยวรีวิวรถคันใหม่ท่อปลายใหม่หน่อย เดี๋ยวเอาไมโครก่อนครับ หนึ่งเดียวและเจ้าแรก ในจังหวัดสุรินทร์ หรือว่าในประเทศไทย มันมันสองร้อยหรือมันร้อยสี่สิบแล้วนี่แต่ผมคิดว่าน่าจะเกือบเกือบสองร้อยเลยนะ ผมว่าน่าจะเป็นบุ้งกีสองร้อยแหละ น่าจะเป็นของรุ่นหก รุ่นหกหรือรุ่นห้าครับ ประมาณปลั๊กไฟซุปเปอร์อะประมาณนั้นแหละ แต่เขาก็แปลงแปลงตรงกลางเอามั้งเหรอ ใส่ชุด ตรงเตงชุดบูทใหม่ครับ นี่แปลงตรงนี้เอาครับนี่ เป็นบุ้งกีสร้างเลยดิ <laughs> สร้างเอานะ ใหญ่มาก ทีเด็ดเสียกุ้งครับ สังกัดทีมงาน ซี อาร์ วาย เจริญทรัพย์ จัดจ้านย่านหนองขอน ระบบสมบูรณ์มากครับสมบูรณ์จนได้ใส่บุ้งกียักษ์เลย แบบเดียวเต็มครับ รถท่านประธานได้ดิ ไหลน้ำ เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวท่อรถคันนี้ให้ดูครับพี่น้อง อู้แสบดากมาก มาติดตามรับชมครับ ช่วงนี้ กระแสดังมากครับ เจ้าบุกกีใหญ่เลย <laughs> โอ้ ผมดูในรูปก็ไม่เท่าไหร่ครับพี่น้องมาดูของจริงใหญ่มาก โอ้ห้องถล่ม ฝุ่นจัดครับ ฝุ่นจนเข้าจมูกจนคัดจมูกกันเลยดิ โอ้ยเดี๋ยวไปหายากินก่อนกลับบ้านก่อน อากาศร้อนครับ ผมลืมนับนะว่าแต่น่าจะประมาณห้าหกนี่แหละ ไม่เกินหกหรอกเต็มเลย อันนี้แค่ลองนานะพี่น้องถ้าขุดสระนี่อุ้มเอาอุ้มเอาเลยนะนี่ ใหญ่จริงใหญ่จริง <laughs> ฟันนี่ใช้ได้หลายปีครับ น่าจะอยู่อีกสี่ห้าปีเป็นอย่างต่ำนะ ก่อนหน้านี้มันเป็นบุ้งกีแคบครับบุ้งกีแคบแล้วทีนี้ก็น่าจะตักเต็มช้าครับ ตักเต็มช้าก็เลย แก้ปัญหาครับไม่ต้องออกรถรถใหม่ครับนี่รถเก่าคันเดิมนี่แหละ เปลี่ยนแค่บุ้งกีครับ ไม่ต้องตักเร็วมากครับแต่ว่าอุ้มได้มาตรฐาน งานก็ เร็วไปตามนั้นแหละครับ และอีกอย่างหนึ่งมันก็จะได้เสมอเลยครับพื้นที่มันจะได้เสมอนะเพราะว่าบุ้งกีมันกว้างครับ เห็นไหมครับ ลากไปสองสามทีก็เสมอเลย โอ้โห โอ้มาตรฐานจริงๆ ยังไม่ทราบนะว่าซื้อมาอะไรยังไงเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวต้องถามเสี่ยกุ้งก่อนรายละเอียด เดี๋ยวรอรถดำมาครับ โหจัด เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ โอ้ หนามาก น่าจะนิ้วนิ้วสองแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ใหญ่มากครับพี่น้อง ไม่ได้นับดูฟันนะ รถดำยังไม่มาครับเดี๋ยวดูก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าฟันครับ กว้างก็ผมว่ามันกว้างกว่าร้อยสี่สิบอยู่นะ ความกว้างครับ แล้วก็ได้ยาวด้วย จากนี้มันนี่นี่ยาวมาก แต่ความลึกเท่าร้อยสี่สิบครับความลึก น่าจะเป็นบุ้งกีสร้างหรือเปล่านะ มาดูเขาดามพวกนี้ดามมาแล้ว แข็งแรงมาก ไม่ได้แปลงอะไรนะยัดใส่ได้เลยครับนี่ ถอดชุดพวกนี้ออก ถอดกี่เบ้านี่ ตรงเตงเดิมตรงเตงเดิมหรือตรงเตงมากับบุ้งกี ก็ยังไม่ได้ซักเขาซื้อมาสองหมื่นครับพี่น้อง จัดมาสองหมื่นบุ้งกีลูกนี้ เอาเผื่อเป็นแนวคิดไอเดียได้ครับของคนที่มีรถรุ่นเก่าๆนะมี ศูนย์สี่ห้าหรือว่า มาร์คทรี นะครับ อยากตักดินได้เร็วก็ ลองใส่บุ้งกีใหญ่ดูครับ แต่มันกินแรงอยู่เสี่ยกุ้งบอกว่ามันก็กินแรงอยู่ครับแต่ว่าถ้าเทียบกับบุ้งกีเล็กแล้วก็การตักใส่นี่ หมุนน้อยกว่าเดิมครับหมุนสวิงน้อยกว่าเดิม เพราะว่าเต็มรถเร็วกว่าเดิมครับ แต่กินแรงแมคโครอยู่นิดนึง อันนี้คืองานแรกครับลอกหน้าดินดูก่อนยังไม่ได้ขุดสระดูนะ ไอ้ขุดสระนี้ไม่รู้จะยังไงครับเดี๋ยวต้องรอดูตอนขุดสระด้วยว่า จะอุ้มดินขึ้นไหวไหมหรือยังไงครับช่วง ยืดสุดยืดอะไรลึกๆครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามตอนขุดสระนะพี่น้อง อ่ะผมก็พามาชมครับ หลายท่าน เอฟ ซี หลายท่านก็ ฝากให้มาดูติดตามหน่อยคันนี้เป็นอย่างไร เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวถ่ายหกล้อด้วย มีสอแสบดากมาเลยนะวันนี้ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบพระคุณเป็นอย่างมากที่เข้ามาตามรับชม ขอให้ท่านโชคดีมีครอบครัวที่อบอุ่นครับ สวัสดีครับ